2 นาทีใช้โปรแกรมประชุม Zoom เป็นนะครับ เปิดโปรแกรม Zoom ครับ ไปที่การ Setting ตั้งค่าก่อนครับ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์เราครับ ไปใส่รูปให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ชื่อที่ใช้ในโปรแกรม Zoom ครับ เรียบร้อย จากนั้นก็ไปที่ Meeting ครับผม ไปที่ Edit ครับ เปลี่ยน password หรือ passcode ให้เรียบร้อยนะครับ ก็ save ครับ จากนั้นเราจะเปิดห้องโปรแกรม Zoom ครับ New Meeting ได้เลยครับ ทุกอย่างเปิดได้เป็นสีเขียว จากนั้นก็ Start a Meeting ได้เลยครับผม ก็เข้ามาสู่ห้อง Zoom เรียบร้อย กดหน้าจอหนึ่งครั้ง จะขึ้นเป็นอุปกรณ์มาแบบนี้ เราก็กดลองปิดเปิดไมค์ดู ปิดเปิดวิดีโอดูครับ แล้วเราจะมาลองดูการ share screen หมายถึงว่าแชร์ข้อมูลให้เพื่อนในที่ประชุมเห็นนะครับ ก็กดแชร์แล้วก็มาที่สกรีนครับ งานนี้เราจะ present อะไรก็แล้วแต่เราก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะปิด share screen แล้วก็มาที่ app Zoom อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ stop share ได้เลยครับ ที่เป็นสีแดงกากบาทนะครับ Participant ก็คือคนในห้องประชุมว่ามีกี่คนนะครับ เราสามารถควบคุมปิดเปิดไมค์ปิดเปิดวิดีโอได้หมดเลยนะครับ สมมติว่าเพื่อนในห้องประชุมเราไม่สามารถ share screen ได้ เราก็ไปที่ More หรือไอคอนจุด3จุดแนวนอนครับ จากนั้นไปที่ Security ได้เลยครับ แล้วเราก็เปิด share screen ครับ ถ้าเราต้องการเชิญเพื่อนมาห้องประชุมครับ เรากดไปที่ตรง Zoom แล้วกดค้างตรง invite link ครับค้างไว้เลยครับ จากนั้นเราก็เอาตรงนี้ส่งใน Line Facebook หรือ Gmail ได้หมดครับ ปิดห้องประชุมกด End แล้วก็กด End Meeting for all ได้เลยครับ ดูวิธีการเข้าห้อง Zoom ครับผม กดที่ Join ได้เลยครับ ใส่ Meeting ID ครับ จากนั้นก็ Join นี้เลยครับ แล้วใส่รหัส password ครับ ถ้าเจ้าของ Zoom เขามีนะครับ กด Join Audio ครับ กดตรงคำว่า Wi-Fi ครับ ไมค์เราก็เปิดเรียบร้อยแล้วครับ ปิดเปิดไมค์จะปิดเปิดวิดีโอแล้วแต่เราได้หมดเลยครับ หรือไปดูห้องประชุมก็ได้นะครับว่ามีกี่คนครับ กรณีวิธีการแก้เสียงแบบนี้เสียงจิ้งหรีดหรือเรามี 2 เครื่องขึ้นไปนะครับ เสียงจะตีกันนะครับ วิธีการแก้ครับ เราต้องเลือกปิดเสียงเครื่องใดเครื่องหนึ่งนะครับ ไปที่ More หรือไอคอนขีดสามขีดแนวนอนครับ กด disconnect audio ได้เลยครับ เสียงจิ้งหรีดหรือเสียงตีกันก็จะหายครับ ถ้าเราต้องการออกจากห้องประชุมครับ กด leave ออกได้เลยครับ leave meeting ได้เลยครับ กดติดตามหัวใจเม้นแชร์ครับ แม่ๆครับสวัสดีครับ